สวัสดีครับ ก็มาพบกันนะครับ อีกทีนะครับกับช่วงเย็นนะครับ กับช่องพระไม่รู้ที่พระติดเหมามานะครับ อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เจ็ด สี่ เก้า นะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆที่ต้องการติดต่อนะครับ ก็กด stop แล้วก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสแกน ไลน์ นะครับ หรือว่าเราจะแคปหน้าจอไว้ แล้วก็ไปกดค้นหาใน ไลน์ ได้นะครับ ตรงด้าน คิว อาร์ Code นะครับ จะค้นหาแล้วก็ใส่รูป คิว อาร์ Code รูปนี้เข้าไป ก็จะเจอนะครับ ก็เดี๋ยวมาชมพระกันนะครับ องค์นี้เป็นสมเด็จพระสมเด็จนะครับ เป็นพิมพ์วัดเกตนะครับ มีมวลสารเป็นเม็ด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 นะครับ ขออนุญาตนะครับ พอดีไม่ค่อยชัดนะครับเป็นพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับ เนื้อจะออกแก่น้ำมันนะครับ องค์นี้เนื้อจะแก่น้ำมันนะ เนื้อแห้งๆแก่น้ำมันนะครับ มีรอยฝนข้างฝนหลังนะครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้ องค์นี้สวยนะครับ สวย คราบแป้งบางๆนะครับ มีมวลสาร เม็ดขาวเม็ดแดงเม็ดดำนะครับ แล้วก็เนื้อว่านตามองค์นะครับ พิมพ์ทรงชัดเจนสวยงามนะครับถ้าลงกล้องเราก็จะเห็นอย่างนี้นะครับ เนื้อองค์นี้จะแก่น้ำมันครับ องค์นี้เปิดแบ่งปันนะครับ เอ่อ องค์นี้ผมเอาห้าร้อยนะครับ ห้าร้อยพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ องค์นี้เป็นเหรียญเจ้าสัวนะครับ เหรียญหล่อเจ้าสัวนะครับ มีรอยตะไบเก็บนะครับ ด้านข้างด้านล่างนะครับ เนื้อสวยนะครับ องค์นี้เนื้อสวยนะ ตัวเนื้อนะครับ สนิมขึ้นนะครับตามองค์นะครับ หูปิงหล่อมาสวยๆนะครับ ก็จะมีสนิมเขียวขึ้นตามองค์นะครับ หล่อมาคมชัดนะครับ องค์นี้ครับผมเอาห้าร้อยนะครับห้าร้อยพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ องค์นี้เป็นพระรูปหล่อห่มคลุมนะครับ หูจะกลางๆหน่อยนะครับ มีรอยหล่อด้านข้างเอ่อ หล่อเบ้าประกบนะครับ มีอะไรยันด้านหลังนะครับแปลกๆทรงแปลกๆนะครับ แล้วก็ รอยตะเข็บนะครับ ด้านล่างก็มีแต่งตะไบช่อนะครับ นี้เส้นแตกนะครับ รูปหล่อหูกลางห่มคลุมนะครับ ไม่ทราบที่นะครับ ผมเอาห้าร้อยนะครับห้าร้อยพร้อมส่งนะครับ พอดีพี่ช่วงนี้ตามทุนนะครับพอดีว่า ชุดใหม่มาทุนแพงนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์นี้องค์จริงๆนี่จะเป็นเนื้อออก เขียวๆเหลืองๆนะครับ เป็นพิมพ์ ประภามณฑลนะครับ เนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ เหลืองๆเขียวๆนะครับแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกพิมพ์ประภามณฑลอะไรนะครับ เพราะบางองค์เขาเรียกประภามณฑลบัวเม็ด บ้างบัว แยกกันนะครับแยกพิมพ์กันเยอะครับผมก็ตามพิมพ์ไม่ถูกนะครับ องค์นี้สวยนะครับเดี๋ยวลงกล้องให้ดูนะครับ นี่ครับกล้อง สนิมขึ้นตามองค์นะครับ แดงๆเนี่ยครับ นี่ครับ สวยเลยนะครับ เนื้อเอ่อเมกสิทธิ์สวยๆนะครับ องค์นี้เอาห้าร้อยนะครับห้าร้อยพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ องค์นี้จะเป็นผ้าปิดตานะครับ เนื้อตะกั่วปิดทองเก่านะครับ ด้านหลังเหมือนจะมีจานนะครับ ตะกั่วปิดทองเก่า ปิดทองนะครับ เห็นเหลืองๆนี่คือทองนะครับ มีจานนะครับ แต่ว่าลางไปจนมองไม่เห็น บ้างเล็กน้อยในตัวน้อยๆนะครับ สึกไปบ้างนะครับ องค์นี้ก็ เอาสามร้อยห้าสิบแล้วกัน พร้อมส่งนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับ ก็เป็น อี พี พิเศษนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เจ็ด สี่ เก้า นะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอจบ อี พี นี้เพียงเท่านี้นะครับ สนใจหน่อยสามารถแคปรูปส่งมาทางไลน์ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ